แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น หก รอง เก้า ครับผมตัวเน้น หกสิบ กับ เก้าสิบห้า นะครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหกครับผม เด่นหกรองเป็นเก้านะครับ เด่นหกรองเก้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้หกหกศูนย์ครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมหนึ่งเก้าห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสามตัวเด่นครับผมหกหกศูนย์ครับ แล้วก็สามตัวรองครับผมหนึ่งเก้าห้านะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหกครับผมเด่นสามตัวหกหกศูนย์นะครับ ก็จะตัดสองตัวเด่นได้หกศูนย์ครับผม หกสองครับ หกสองก็จะแปลงมาจากหกหกนะครับผมหกสองตัวครับผม เด่นหกรองเก้าเด่นรองรวมกันหกเก้าครับผม รองเก้าครับผมรองเก้ารองสามตัวหนึ่งเก้าห้านะครับก็จะตัดสองตัวรองได้เก้าหนึ่งครับผม เก้าหนึ่งกับเก้าห้านะครับ ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นก็จะไม่มีตัวกันนะครับผมก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผมหนึ่งห้าครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นหกรองเก้าครับผม เด่นสามตัวหกหกศูนย์รองสามตัวหนึ่งเก้าห้าครับผม เด่นหกรองเก้านะครับเด่นสามตัวหกหกศูนย์รองสามตัวหนึ่งเก้าห้าครับผม เด่นสองตัวนะครับผมหกศูนย์ หกสอง หกหก หกเก้า รองสองตัวเก้าหนึ่ง เก้าห้าตัวกันเป็นหนึ่งห้าครับผม เด่นสองตัวนะครับผมหกศูนย์ หกสอง หกหก หกเก้า รองสองตัวเก้าหนึ่ง เก้าห้าตัวกันเป็นหนึ่งห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นหกรองเก้านะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นหกรองเก้าก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่หกศูนย์ครับผม หกศูนย์กับเก้าห้านะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมหกศูนย์กับเก้าห้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ